ในระหว่างที่อาบน้ำอยู่ภาพของผู้ชายสองคนน่ะมันมาให้พี่เห็นนะพี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันเป็นภาพแบบมาให้เห็นแบบปึ้งกูเองอะไรประมาณเนี้ยพี่แบบรีบออกจากห้องน้ำตัวสั่นเลยแล้วคือแบบไม่ไหวแล้วอะมันอะไรกันวะเนี่ยเสร็จปุ๊บพี่คนที่เขาเห็นวิญญาณสองตนเนี้ยอยู่ข้างหลังพี่ในวันที่พี่ลงมาจากดอยเขาก็โทรมาพอดีเลยพี่ก็งงมากเป็นไงเราซ่านักเดินเขาและเนี่ยไปให้ถ้อยคำสัญญาอะไรเขาไว้เนี่ยสวดชินบัญชรเลย3จบเดี๋ยวนี้สวดเสร็จกรวดน้ำแล้วบอกให้มันลงไปรอข้างล่างพรุ่งนี้จะไปวัดทำบุญให้พี่ก็เรียบเรียงเลยมันคือใครวะ
เออ
ให้ใครลงข้างล่างวะงงไปหมดแล้วเขาก็เลยดุพี่บอกว่ายังไม่ต้องถามเอามันลงไปข้างล่างก่อนเองอยู่กับพวกมันอ่ะมา3วันแล้วมึงยังอยู่กันไหวอีกเหรอพี่ก็สวดชินบัญชร3จบเสร็จปุ๊บก็กรวดน้ำก็ลงไปเทน้ำอ่ะฝากพระแม่ธรณีข้างล่างแล้วก็พูดตามที่พี่เขาสั่งว่าให้รออยู่ข้างล่างนี่นะพอกลับขึ้นมานะกลิ่นเหม็นเน่าหายเป็นปลิดทิ้งคือหายไปเลยใช่
โอ้โห โอ้โอ้